อายุ 56 ปี มีเพศสัมพันธ์อาทิตย์ละกี่ครั้ง ถึงจะไม่เสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากครับ
จริงๆมันเคยมีงานวิจัยออกมาเหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่ว่าโดยเฉลี่ยการมีเพศสัมพันธ์ที่สม่ำเสมอค่ะ ก็คือตกอาทิตย์ละประมาณ 2-3 ครั้ง ก็ถือว่าพอแล้ว ถือว่าโอเคแล้ว แต่ถ้าจะฟิตมากขนาดมีทุกวันก็คือตามอัธยาศัย
ค่ะ แล้วแต่พละกำลัง
ไม่ได้ว่าอะไร
<chuckles>
ใช่ใช่
ค่ะ
แต่ว่าความน่าสนใจคือเราพบว่าไม่ว่าจะเป็นภาวะต่อมลูกหมากโตหรือมะเร็งต่อมลูกหมากจริงๆสัมพันธ์กับภาวะฮอร์โมนผู้ชายที่ลดลง
อืม
แต่น่าสนใจกว่านั้นคือถ้าพอเป็นแล้วอ่ะได้ฮอร์โมนผู้ชายไปอ่ะมันจะไม่ดี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็พยายามดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะคะ จะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงเรื่องต่อมลูกหมากโตหรือว่ามะเร็งต่อมลูกหมากค่ะถ้าอายุยืนถึง100
ค่ะ ค่ะ
ปีก็บางทีอาจจะเลี่ยงไม่ได้ก็ได้ เพราะว่าแบบ เซลล์มันเริ่มแก่แล้วมันก็ต้องมีงอแงบ้าง ซึ่งต่อมลูกหมากส่วนใหญ่เนี่ยณปัจจุบันถ้าเกิดว่า ไปตรวจกับคุณหมอเป็นประจำทุกปีนะคะ
อืม
ในการคัดกรองมันจะมีเจาะเลือดด้วย แล้วก็ตรวจทางทวารหนักด้วยเนี่ย ก็สามารถทำให้เจอปัญหาได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ก็รักษาหายไวค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นกังวล
รักคืออะไร